ผมบอกได้เลยนะครับว่าครั้งนี้มีความมั่นใจถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ว่า Bitcoin นะครับ ในครั้งนี้ ยังไม่ถึงจุดจบของมัน ขาลงยังไม่จบตอนนี้นะครับ มันยังไปต่อนะครับ และมันจะไปต่อเรื่อยๆ สาเหตุนี้เป็นเพราะอะไร เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ ครับ วันนี้ใครมาติดตามในคอนเทนต์เกี่ยวกับ Bitcoin นะครับ เนื่องจากว่าวันนี้เราได้โจหัวนะครับว่าราคา Bitcoin เนี่ยจะ ออยู่ในช่วงขาลงนะครับ และขาลงเนี่ย จะยืดระยะเวลานะครับ คือว่า จะนานกว่าที่เราคาดอย่างแน่นอน ซึ่งอันนี้เป็นนักวินักยุทธศาสตร์ของ JP Morgan นะครับ ชื่อนายนิโคลัสนะครับ เชื่อว่าความต้องการในตัวของ ของ Bitcoin นะครับ เกี่ยวกับนักลงทุนสถาบันเนี่ย เริ่มซื้อน้อยลงนะครับ เราก็ต้องรู้ก่อนนะครับ ว่านักลงทุนสถาบันนะครับ เราได้ทำมาหลายคลิปแล้วนะครับ ว่านักลงทุนสถาบันตอนนี้ คือติดเรื่องการควบคุมนะครับ เรื่องของเงินต่างๆนะครับ ในการ เข้าซื้อนะครับ Bitcoin นะครับ คือมีจาก เบื้องบนนะครับ เกี่ยวกับธนาคารโลกนะครับ นะครับ ธนาคารโลกแล้วคณะกรรมการเนี่ยเข้ามาควบคุม สถาบันทางการเงินนะครับ ที่จะไม่ได้ซื้อ Bitcoin เนี่ย เป็นจำนวนที่ มากเกินไปนะครับ เพราะเขากลัวว่ามันเป็นสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยง รวมถึงนักลงทุนสถาบันด้วยนะครับ ที่ ก็เริ่มตกใจนะครับ กับราคาที่ Bitcoin เนี่ยมันลดลงเรื่อยๆนะครับ รวมถึงภาคการเงินด้วยนะ ไม่ใช่แค่นักลงทุนสถาบันอย่างเดียวนะครับ อันนี้อ้างอิงมาจาก JP Morgan นะครับ เขามองเห็นว่า Bitcoin Future มีแนวโน้มนะครับ ที่จะลดลง ซึ่งต่างจาก Bitcoin ที่เป็นตลาดนะครับ Spot นะครับ ขณะนี้ก็สูงกว่าตลาด Future อย่างแน่นอนนะ นั้นนักวิเคราะห์กังวลหลายอย่าง เขาก็เลยเอาช่วงของ Bitcoin เนี่ยขาลงครั้งใหญ่นะครับ ในช่วงปี เดือนธันวานะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด ย่างเข้าปี สองพันสิบแปด นะครับ เขาก็ได้บอกว่า Bitcoin เนี่ยในตลาดเนี่ยในช่วง สองพันสิบแปด นี้ร่วงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วเขาก็บอกว่ามันเป็นลักษณะฟองสบู่ นะครับ ในยุคแรก ซึ่งในยุคนี้นะครับ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย คือฟองสบู่อีก ก้อนนั่นเอง ครับ นั้นเขาบอกโดยรวมนะครับว่า Bitcoin Future เนี่ยเริ่มที่จะ มีแนวโน้มเนี่ย เงินรั่วไหลนะครับสวนสวนทางนะครับคนเริ่มไปลงทุนกับ อ่า บิตอ่าทางตลาด spot มากกว่านะครับเนื่องจากว่า อ่าพอลงทุนอ่ะมันไม่เสี่ยงนะครับเงินมันไม่หายนะครับคนต้องการที่จะ อ่า เสี่ยงน้อยที่สุดนะครับก็เลยไปเล่นในตลาด spot แทนนะครับ ดังนั้น เราก็จะเห็นนะครับว่า ในช่วงของปี สองพันสิบแปด เนี่ยราคา Bitcoin ก็ลดเลยนะครับเขาบอกงี้ด้วยนะว่าในปี สองพันสิบเจ็ด นะในขณะนั้นนะ ก็เกิดอย่างนี้เหมือนกันนะครับคือ ไม่กี่เดือนเนี่ยราคาของ Bitcoin เนี่ยก็ลดลงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เดือนมกราเนี่ยลดลงถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับในปัจจุบันนะครับ นายนิโคลัสนะครับก็ได้เตือนนะครับว่าเกี่ยวกับส่วนแบ่งการตลาดของ Bitcoin ที่ลดลงในเดือนพฤษภาคมซึ่งจะตามมาด้วยมูลค่าลดลงอย่างมีนัยยะนะครับซึ่งตรงนี้เขาเทียบเมื่อกับปี สองพันสิบเจ็ด กับ สองพันสิบแปด นะครับที่ราคา Bitcoin เนี่ยร่วงลงนะครับและเขาเชื่อว่าตอนนี้นะครับเราอยู่ในช่วงรอยต่อนะครับระหว่างเดือนพฤษภา นะครับที่ราคาของ Bitcoin เนี่ยร่วงลง ดังนั้นเดือนมิถุนายนเนี่ย ก็ ร่วงอีกเหมือนเคยนะครับก็คือเป็นเหตุการณ์ที่ต่อ เขายังไม่สรุปนะครับว่าเดือนกรกฎาเนี่ย ราคา Bitcoin จะเป็นยังไงนะครับ แต่เขา ตัดบทว่า ในเดือน มิถุนายนเนี่ยราคา Bitcoin เนี่ยจะร่วงลง นะครับอย่างแน่นอนตามวัฏจักรที่เขาได้ศึกษาตอนปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด นะครับอ่าสาเหตุหลักๆมันมีอะไรบ้างนะครับที่ทำให้ราคามันร่วงนะครับนั้นเขาบอกเลยเรื่องของกฎระเบียบต่างๆที่เข้ามาควบคุมในตลาดคริปโตเคอเรนซีไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษี นะครับภาครัฐจีน นะครับ เริ่มที่จะแบน ในตลาดคริปโต นะครับและก็โดยเฉพาะเหมืองที่ขุดคริปโตเนี่ยนะครับก็ถูกแบน ทำให้ประเทศจีนเนี่ยนะครับหรือคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการขุดคริปโตเนี่ยก็ต้องย้ายไปสหรัฐย้ายไปคาซัคสถานนะครับหลายที่เลย รวมถึงเรื่องของ ในลาตินอเมริกาด้วยนะครับที่ มีการที่ยอมรับนะครับเงินสกุลคริปโตเคอเรนซีมากยิ่งขึ้นนะครับนี่ก็เป็นเหตุที่ทำให้ราคาของ Bitcoin นะครับหรือว่าคริปโตเคอเรนซีเนี่ยหรือตลาดคริปโตเคอเรนซีเนี่ยก็ ขึ้นขึ้นลงลงตลอดเลยและไม่เกินถึง สี่หมื่น นะครับอันนี้ก็เป็นข่าวสาเหตุหลักนะครับและเขาบอกว่า สรุปนะครับว่า Bitcoin เนี่ยตอนนี้อยู่ในช่วงฟองสบู่นะครับ ฟองสบู่ใน ช่วงที่สองนะครับ ช่วงแรกโดนไปแล้ว ตอนปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด นะครับ พอเข้าเดือนมกราเนี่ยร่วงลงเลยนะครับ แล้วก็ในช่วงของปี สองพันสิบแปด เนี่ย ราคา Bitcoin นะครับ ก็มีจุด อยู่ช่วงหนึ่งที่ร่วงลงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้ มันจะไปแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ในปัจจุบันเนี่ยประมาณ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ แต่เขาเชื่อว่า อ่า โดยทั่วไปเนี่ยมันน่าจะ โดนซัดนะครับ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ ซึ่งตรงนี้เราต้องดูในอนาคตนะครับ แต่สิ่งนี้นะครับ หวังว่าเป็นประโยชน์กับท่านนะครับ ผู้ชมทางบ้านทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ ที่จะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับวงการของ คริปโตเคอเรนซี ได้ทุกสัปดาห์เลยทีเดียวนะครับ วันนี้เราฝากไว้ สี่ ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube และ Line กลุ่ม Line กลุ่มข้างในจะมีความรู้เกี่ยวกับ คริปโตเคอเรนซี นะครับ ความรู้ในการเทรดในการซื้อขายนะครับ ในราคาแต่ละวัน หรือความรู้เกี่ยวกับ คริปโตเคอเรนซี ทั้งหมดเลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวนะครับ ที่จะลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ